สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ พบกับผมเช่นเคยนะครับ กับ ปาบ โดโรธีประกายแสง NuTTy นะครับผม โอ้โห แล้วเซิร์ฟไทยก็เอาโดโรธี มาลงเซิร์ฟแล้วครับ เซิร์ฟญี่ปุ่นยังไม่มีนะ วันนี้เราจะทำการอ่าน skill แล้วก็วิเคราะห์ skill ไปด้วยกันครับว่า skill ของเธอนั้นเป็นยังไงนะครับผม passive ทั้ง 2 ดาว 5 ดาว การ์ดประจำตัว ต้องใส่อุปกรณ์สวมใส่อะไร ต้องจัดทีมยังไง ไปเล่นกับทีมไหนได้ แล้วเขาสีอะไรเป็นสายอะไร มาเชิญรับชมกันเลยครับ เอาล่ะ เริ่มเลย ตรงนี้เริ่มเลยนะ เริ่มเลย บอกไว้ก่อนเลยก็คือมันไม่มีในเซิร์ฟญี่ปุ่นครับโดโรธีเนี่ยนะครับผม นี่เลย เอา passive ไปดูก่อนเลย passive นะครับ มาถึง passive เป็น debuffer นะอ่ะ debuffer นะครับเนี่ยเห็นอยู่นะเป็น debuffer สีแดงด้วยนะ สีแดงนะครับ หัวหน้าหน่วยนะฮะโดโรธีอ่ะหัวหน้าหน่วยของนกยูงมาหัวหน้าหน่วยยกนกยูงนะครับผมอ่ะมาดู passive กันก่อนนะครับผม passive เนี่ยถ้าทำ2ดาว หากศัตรูได้ผลของฝันร้าย อยู่เมื่อโจมตีให้ผล buff เพิ่มความคล่องตัว 20%กับตัวเอง เฮ้ย ฝันร้ายนี่มันเป็นยังไง เดี๋ยวรอดู skill ต่อไปนะครับผม เอาต่อมา 5 ดาวครับ 5 ดาวเมื่อเริ่มต้น wave ให้ผลปิดกั้น debuff กับศัตรูที่มีพลังโจมตีสูงสุด 1 turn อ๋อปิดกั้น buff ปิดกั้น buff ก็คือศัตรูฝั่งตรงข้ามที่มีพลังโจมตีสูงสุด จะไม่ถูกได้ buff อะไรเลยทั้งสิ้น สมแล้วที่มันเป็น debuff นั่นก็คือเอามาเคาน์เตอร์ตัวที่ buff ทั้งหลายให้กับตัว attacker หรือว่าตัวที่มีพลังโจมตีสูงสุดในทีมฝั่งตรงข้ามนั่นเอง นะครับผม โอ้โห ไม่ธรรมดานะครับ ไม่ธรรมดาสำหรับโดโรธีนะครับ เอาล่ะ ต่อมาก็คือ Passive เมื่อปลดล็อกเลเวล 125 นะครับ ก็คือเพิ่มพลังชีวิต 10,000 เพิ่มพลังป้องกัน 1,000 และความแม่นยำเพิ่มขึ้น 15%ครับ สมเป็น debuff จัดๆครับเพิ่มแม่นยำนะครับผม เอาล่ะมาดู skill แรกกันครับ อุ้ย อันนี้มีชื่อมาแล้ว หัวหน้าหน่วยนกยูงชมพู โอ้โห อย่างเท่นะครับผม อย่างเท่ มา skill แรกครับ กระสุนเวทแห่งความฝัน กระสุนเวทความฝันนะครับผม ยิงศัตรูสร้างเวทมนต์ความฝันใส่ศัตรูสร้างความเสียหายนะ ให้ผล debuff ยืดระยะเวลาของ debuff ออกไป1 turn กับศัตรู หากศัตรูได้รับผลของฝันร้ายอยู่ จะให้ผล debuff ลดความคล่องตัว 10%กับศัตรูดังกล่าว เอ้ย ฝันร้ายนี่มันจะมาในรูปแบบไหนกันนะ หากศัตรูได้รับผลของฝันร้ายอยู่ จะให้ debuff ยืดระยะเวลาของฝันร้ายออกอีก1 turn กับศัตรูดังกล่าว โอ้โห ไม่ธรรมดาครับ ฝันร้ายต้องไม่ถนัดไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับผม ถ้าเกิดอัปเกรดเลเวล skill นะครับ ก็จะเพิ่ม ATK กับ MATK เนาะ เลเวล2เลเวล3ส่วนเลเวล4เลเวล5ลดความคล่องตัว 5% กับอีก 5%เท่ากับว่าลดความคล่องตัวตรงนี้จาก 10%จะกลายเป็น 20%นะลดความคล่องตัว 20%กับตัวที่ได้รับผลของฝันร้ายอยู่นั่นเองนะครับผม เอาล่ะ skill ต่อมา skill ที่ 2 ครับ skill ที่ 2 โลกแห่งความฝันครับ ส่งศัตรูเข้าไปในโลกแห่งความฝันสร้างความเสียหาย ให้ผล debuff ปลดอาวุธเลเวล3กับศัตรูเป็นเวลา2 turn ปลดอาวุธเลเวล3ก็คือลดความเสียหายที่ทำลง 34% ครับเลเวล3ให้ผล debuff ลดอัตรา critical level 2กับศัตรูเป็นเวลา2 turn ลดอัตรา critical level 2ก็คือลดอัตรา critical ลง 35% นะเยอะนะฮะไม่ใช่ไม่เยอะ แล้วถ้าเกิดทำต้านคีเยอะๆเนี่ยบอกเลยว่าตัวปั่นป่วนจัดๆเลยฮะโอ้โหสร้าง cri rate มาอุตส่าห์เยอะ นะครับผม แล้วแถม passive 2ดาวก็คือไม่ให้ผล buff ไม่ให้ผล buff กับพลังโจมตีสูงสุดของฝั่งตรงข้ามก็คือ สมมุติว่าเป็น Black Asta เอ้ย Asta Black Divider สมมติพลังโจมตีสูงสุดฝั่งนู้น ได้ผล buff อะไรมาก็แล้วแต่ โดนบล็อกหมด โอ้โห แล้วลดอัตรา critical ลงด้วย ถ้าเกิดโดน skill 2ไป ก็คือเรียกได้ว่าน่าจะตีเบาลงเยอะครับ ต่อไปหากศัตรูได้รับผลของฝันร้ายอีกแล้ว อยู่กระจายเอฟเฟกต์ดังกล่าวไปยังศัตรูทั้งหมด ยกเว้นศัตรูที่กำหนด โอ้กระจายครับ เอฟเฟกต์ใหม่ครับกระจายครับกระจายผล buff ครับก็คือถ้าได้รับผลของฝันร้ายอยู่จะกระจายเอฟเฟกต์ดังกล่าวก็คือเอฟเฟกต์ของฝันร้ายเนี่ยแหละ ไปยังศัตรูทั้งหมดยกเว้นศัตรูที่โดน แต่ศัตรูที่โดนมันก็มีฝันร้ายอยู่แล้วไง โดนฝันร้ายกระจายฝันร้ายนะครับผมสำหรับ skill ที่2นะ สำหรับ skill ที่2นะ อัพเลเวลมาก็จะเป็น ATK บวก10 MATK บวก10 ทุกเลเวลนะครับผม เอาล่ะต่อมาครับ Ultimate Skill ครับ มิติเวท Glamour World Glamour World นะครับผม โจมตีศัตรูในโลกแห่งความฝันสร้างความเสียหาย โอกาส 60%ที่ให้ผลฝันร้ายเอามาแล้วครับ ฝันร้ายมาแล้วครับ ฝันร้ายนี่รวมตั้งแต่ passive 2ดาวใช่ป่ะ passive 2ดาว passive 5ดาวก็รวมกับ2ดาวแล้ว skill 1 skill 2เป็นฝันร้ายหมดเลย เพราะฉะนั้นต้องเปิดด้วย ulti หรือเปล่าต้องเปิดด้วย ulti นะ กับศัตรูเป็นเวลา2 turn ฝันร้ายทำอะไรได้ หากเป้าหมายที่ได้รับผลของฝันร้ายอยู่เริ่ม turn ของตัวเอง ให้ผล debuff สุ่มเลเวล5กับเป้าหมายดังกล่าว โอ้เลเวล5เลยนะก็คือเต็มเต็มเต็มขีดฮะเต็มพิกัดเลย debuff แบบสุ่มนะครับผม debuff แบบสุ่มเลเวล5หากเป้าหมายได้รับผลของฝันร้ายอยู่ ให้ผล buff กับตัวเอง ให้ผล debuff ลดความคล่องตัว 20%กับเป้าหมายดังกล่าว เดี๋ยวนะ ขออ่านใหม่อีกรอบนึง หากเป้าหมายได้รับผลของฝันร้ายอยู่ จะให้ผล buff กับตัวเอง ให้ผล debuff ลดความคล่องตัว 20%กับเป้าหมายดังกล่าว <laughs> ก็คือถ้าเกิด เดี๋ยวนะ คือ <laughs> คือเอาเรื่องฮะเอาเรื่องลดความคล่องตัวไปอีกนะ เพราะฉะนั้นต้องเปิดด้วย ulti อยู่แล้วนะครับผมส่วนสุ่ม debuff มีอะไรบ้างมีปลดอาวุธมีหมดสภาพมีลดพลังโจมตีทั้งหมดลดต้านทาน critical และลดพลังป้องกันครับ สุ่มอย่างใดอย่างหนึ่งใช่ป่ะหรือว่าทั้งหมดเลยหรือว่าโอกาสออกแบบ random อันนี้ไม่รู้อย่าต้องลองนะครับผมแล้วก็มีใบด้วยนะครับใบกับศัตรูดังกล่าวเป็นเวลา2 turn ใช้ skill 2ไม่ได้ครับไม่ใช่ใบสมบูรณ์นะเป็นใบปกตินะครับใบ skill 2ใบด้วยให้ฝันร้ายด้วยฝันร้ายก็จะมีปลดอาวุธหมดสภาพลดพลังโจมตีทั้งหมดลดต้านทาน critical ลดพลังป้องกันเลเวล5นะครับเลเวล5นี่คือ max ของพวกเลเวล skill เลยนะครับผม แล้วก็ถ้าเกิดตีบวกเลเวลของ skill ulti ก็จะบวก ATK 15% MATK 15% เลเวล2เลเวล3นะส่วนเลเวล4เปิดอัตราใช้งานฝันร้ายบวก 20% กับบวก 20% ก็จะเป็น 100% นะ skill นี้บังคับอัพเต็มนะครับผมว่าถ้าใครสุ่มยังไงก็มีที่อัพ skill อยู่แล้วนะครับผมก็อัพให้เต็มอัพให้เต็มหมดทุก skill อ่ะผมว่าที่เท่าที่อ่านมาอัพให้เต็มหมดทุก skill ผมว่าน่าจะปั่นป่วนจัดๆนะครับผมฝันร้ายเนี่ย สมแล้วที่เป็นตัว debuff นะครับผมแต่ถ้าเกิด ฝั่งนู้นมีต้านทาน debuff มันจะโดนอยู่ไหม อันนี้น่าลองนะครับผมเดี๋ยวผมลองสุ่มมาสัก0ดาวมาเล่นให้ทุกคนได้ดูดีกว่าจะได้รีวิวให้ดูด้วยว่าถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามติดแบบ ต้านทานไอเนี่ย ต้านทานสถานะผิดปกติจะโดนฝันร้ายนี่อยู่เปล่า นั่นสิแล้วสุ่มเอฟเฟกเนี่ยสุ่มผลของ debuff เนี่ยก็ยังจะติดอยู่ด้วยหรือเปล่าอันนี้น่าลองนะครับผมน่าลองถ้ามันติดนี่คือ ก็ระดับตัวโกงระดับหนึ่งเลยนะ ระดับตัวโกงระดับหนึ่งเลยนะ ตรงนี้นะครับผมเอาล่ะเป็นโจมตีประสานต่อไปครับ ทำการโจมตีประสานกับจอมเวทอีกคนสร้างความเสียหายแก่ศัตรูให้ผล debuff ลดความเร็วเลเวล3กับศัตรูเป็นเวลา2 turn นะลดความเร็วลง 55% ครับเลเวล skill ก็จะบวก ATK กับ MATK อย่างละ 5% ทุกเลเวลนั่นเองนะครับผม อ่ะต่อมาครับเลเวลอันนี้เลเวล125นะอันนี้บอกไปแล้วนะครับผมว่าจะได้อะไรบ้างนะครับต่อมาเป็น status พื้นฐานนะครับเมื่อ LR เลเวล100นะครับ ATK MATK MATK จะนำ ATK นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เน้น MATK นะครับก็ crit rate มาที่ 13.5 crit damage 50%ไม่มี crit res นะครับ speed 112นะครับสำหรับเลเวล100นะ แม่นยำ207นะแม่นยำ207ต่อมามาดู อันนี้5ดาวนะอันนี้5ดาว5ดาวนะครับ5ดาวก็จะเพิ่มอะไรมา speed ไม่เพิ่มนะ speed ไม่เพิ่ม MATK ก็เหมือนจะไม่เพิ่มปะไม่เพิ่ม ไม่เพิ่มอะไรเลยนอกจาก def เออ ใช่0ดาว def 3,000 5ดาว def 5,000 เพิ่มแค่นี้ อ๋อได้มี damage raise ด้วย damage raise ก็ 220 ไป 241 นะครับผม เพิ่มแค่นี้ ไม่ได้เพิ่มความเร็วแต่อย่างใดนะครับผม ต่อมา การ์ดครับ มาดูการ์ดกันบ้างครับ โลกแห่งความฝันนะครับ ตรงนี้ก็จะให้เสริมสร้างของ skill ที่ 2 นะครับ skill ที่ 2 ก็จะเพิ่มให้ผล debuff ลดพลังโจมตีเวท 60%กับศัตรูดังกล่าว เป็นเวลา 2 turn โอ้โห ลดพลังโจมตีเวทครับ ไม่ได้ลด ATK นะ ลด MATK นะครับผม 60%เลยนะ โอ้เคาน์เตอร์ยูโน่หรือเปล่าเนี่ย เคาน์เตอร์ยูโน่จัดๆนะฮะ เคาน์เตอร์จูเลียสด้วย การ์ดมันการ์ดเลเวล2ขั้น 2 โกงเหลือเกินนะครับผม น่าจะเอามาลดพวกพลังโจมตีของจูเลียสกับยูโน่แหละฮะ ไม่งั้นเดี๋ยว damage จะ over เกินนะครับ จากที่อ่าน skill มาเนี่ย เหมือนโดโรธีเอามาลดพลังโจมตีอย่างเดียวเลยนะครับผมก็สมแล้วที่เป็น debuff นะครับผม แล้วก็อันนี้ skill ติดตัวนะครับ หากศัตรูได้รับผลของ debuff อยู่เมื่อโจมตีมีโอกาส 20%จะให้ผล buff เพิ่ม SP 1 ให้กับตัวเอง อ๋อ มันจะตรงข้าม กับโนเอลฮาลาวีน โนเอลฮาลาวีนถ้าศัตรูตีมาจะลด SP 1 กับศัตรู แต่อันนี้ถ้าเกิดศัตรูมีผล debuff อยู่โจมตีตัวเองมา ถ้า0ดาวโอกาส 20%เพิ่ม SP 1 ให้กับตัวเอง ผมมองว่า0ดาวยังใช้ไม่ค่อยได้ แต่ถ้าเกิด คุณจะเอาไปใช้กับ skill 2 ลดพลังโจมตีเวท 60%อันนี้ควรมี การ์ดนะ การ์ด0ดาวยังต่ำควรมี0ดาว ถ้าจะเอาไปลดพลังโจมตีเวทของศัตรู 60%เลยนะ ถือว่าเยอะนะครับผม ซึ่ง skill 2 ได้ฟรีๆอยู่แล้วก็คือใส่ skill 2 ปุ๊บลดพลังโจมตีเวทปั๊บเลย อันนี้คือ0ดาว ถ้ามีการ์ด ก็จะเห็นประโยชน์ของตรงนี้ ส่วนไอ้ที่มันเพิ่ม SP 1 เนี่ย ผมมองว่าไม่ค่อยเท่าไหร่สำหรับ0ดาวนะ เพราะว่ามันโอกาส 20%มันน้อยมากๆนะครับผม เพราะฉะนั้นเอาไปเลยครับ 5 ดาวครับ 100%เพิ่ม SP 3 เป็นไง เหมือนคล้ายๆยูโน่ไหม ยูโน่ปะ ยูโน่เลยยูโน่แดงยูโน่ debuffer สีแดงนะครับผม เออ ยูโน่ debuffer สีแดงลองไปอ่าน skill การ์ดดู แต่อันนี้คือถ้าเกิดศัตรูมีผลของ debuff อยู่ซึ่งมันต้องมีอยู่แล้วล่ะ เพราะว่าโดโรธีมันทำ debuff ได้ดีนะฮะผม โอกาส 100%เพิ่ม SP ให้กับ ตัวเอง 3 เท่ากับได้ ulti เรื่อยๆ อันนี้เห็นประโยชน์ของการ์ดแล้วใช่ไหมครับ การ์ด เพราะฉะนั้นการ์ด0ดาว เอาแค่ skill 2 ไป ถ้า 5 ดาวได้ โคตรแจ่ม โคตรแจ่ม ทั้งลดพลังโจมตีเวทไม่พอ แล้วก็ได้ ulti เรื่อยๆด้วย ulti สลับ skill 2เลยก็ว่าได้นะครับผม และนี่คือการ์ดของเขานะครับ ต่อมา passive ติดตัวครับ กระจายครับ debuff หนึ่งชนิดของเป้าหมาย ที่ถูกโจมตีไปยังศัตรูทั้งหมด กระจาย debuff 1ชนิด น่าจะเป็นแบบสุ่ม น่าจะเป็นแบบสุ่ม สมมติว่าฝั่งตรงข้ามติด debuff พวกลดพลังโจมตีลดต้านทาน critical ก็อาจจะสุ่ม 1 ชนิดเพื่อไปยังศัตรูทั้งหมด โอ้ถ้าโดนลดพลังโจมตีนี่คือโดน ลดพลังโจมตีทั้งทีมเลยนะ ก็ค่อนข้างโหดนะ แต่เป็นตัวหนึ่งที่เรียกได้ว่า น่าจะเล่นสนุกพอควรหมายถึงว่าเหมือนการสุ่มกาชาเลยอ่ะมันเป็นโอกาสอ่ะคือแบบตีไปสุ่ม ตีไปสุ่ม แต่ฝันร้ายนี่สุ่มเอาเรื่องนะฮะเอาเรื่องนะฮะสุ่ม debuff นะครับ โอเคอุ้ยกิจกรรมเอาไว้ก่อนกิจกรรมเดี๋ยวรอ กิจกรรมมันมาจริงๆเดี๋ยวเล่นให้ดูกิจกรรมก็เหมือนเดิมแหละนะครับผมโอ้แล้วมีเซอร์ไพรส์ด้วยรู้สึกจะมีเซอร์ไพรส์ด้วย โดโรธีมาวันที่24ใช่ไหมครับกิจกรรมก็มาวันที่24เช่นกันนะครับผมกิจกรรม ผมบอกไว้ก่อนเลยมาแน่นมากมาแน่นมากแล้วทุกคนจะแบบ โอ้โหต้องทำอะไรบ้างวะเนี่ย โดโรธีก็มากิจกรรมก็มา นะครับผมโหมดใหม่ก็มาหรือเปล่า ตรงนี้นะครับ แล้วผมพูดกับกล้องเนี่ยคือ <laughs> หน้าโดโรธีมันบังกล้องอยู่แล้วผมจะพูดกับกล้องทำไมเนี่ย นะครับผมโอเค ถามว่าเล่นกับทีมไหนได้แล้วก็ต้องใส่อุปกรณ์อะไรผมมองว่าโดโรธี เน้นไปที่ต้านคีนะครับผมเพราะว่าตัวมันต้องยืนนานๆหน่อยต้านคี speed ผมมองว่าดี ต้านคี speed ผมมองว่าดี นะครับผมสำหรับ status ของอุปกรณ์นะครับผม speed ดาวหัวใจดาวโล่ดาวอะไรก็ว่าไปถ้าใครทำเซตต้านคีได้ก็ทำฮะ ผมมันจะได้ยินนานๆครับลด อัตรา critical ของฝั่งตรงข้ามด้วยนะครับผมแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจก็คือทีมที่จะเล่นด้วย ทีมที่จะเล่นด้วยเนี่ยผมมองว่าโดโรธีไปได้ทุกทีมครับเพราะมันไม่บังคับว่าต้องเล่นแดงล้วนหรือว่าเล่นกับตัวไหนผมกะจะเอาโดโรธีเนี่ยแหละศูนย์ดาวศูนย์ดาวเลยศูนย์ดาวผมมองว่าเล่นได้แล้วอะ ศูนย์ดาว แล้วก็การ์ดศูนย์ดาวเอาไปเล่นดูผมว่าน่าจะปั่นป่วนจะจัด นะครับผมสุ่ม debuff อะไรก็แล้วแต่นะครับผมเอาไปเล่นกับ Asta Black Divider ก็น่าจะมันนะครับ ก็น่าจะเป็นทีม Noel Black Asta Divider Dorothy อย่างเงี้ยก็จะเป็นสีแดงสีทองสี สีแสงสีมืด นะครับผมอีกตัวหนึ่งเอาอะไรก็ได้นะครับอีกตัวหนึ่งก็จะเป็น ธาตุ สีฟ้าหรือสีเขียวอะไรก็ว่ากันไปนะครับแต่โดโรธีผมมองว่าเล่นได้กับทุกทีมเล่นได้กับทุกทีมแดงล้วนก็ดีนะ เอามาแทนยูโน่เก่าเลยเพราะว่ายูโน่ debuffer เก่าที่เป็นทีมแดงล้วนไม่ว่าจะเป็นมีแม่มดใช่ไหมมีแบ็กแอสตาที่เป็นโล่แดงแล้วก็ชามี่ก็อาจจะเอาออกก็ได้ ยูโน่แดงเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันล้างใบอะไรพวกนี้ล้างเยอะแล้วโดโรธีก็เลยแบบเอ้ยเอา debuff มาเลย debuff จัดๆเลยนะครับผมก็ น่าสนใจนะครับผม น่าสนใจเอามา nerf damage ฝั่งตรงข้ามนั่นแหละฮะไม่ให้เวอร์เกินไปไม่ว่าจะเป็นจูเลียสนะครับที่มีการ์ดขั้น2แอสตาแบ็กดิไวเดอร์นะครับโจมตีแรงเหลือเกินยูโน่นะครับโอ้โหช่วงนี้มีแต่ตัว ATK หนักๆทั้งนั้นนะครับผมโอเคผมว่าจะได้รับความรู้กันแล้วก็จะชื่นชอบสำหรับคลิปนี้กันนะครับก็กดไลค์กด Subscribe กันเยอะๆถ้าใครชื่นชอบเกมใครชื่นชอบโดโรธีลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ข้างล่างใต้คลิปนี้นะครับผมโหลดกันมาเล่นเยอะๆนะครับสายฟรีเล่นได้แน่นอนสายเติมก็จะดีหน่อยนะครับผมโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบยังไงกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจริงๆแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับ